สวัสดีค่ะคุณแม่ดิฉันชื่อนางสาวบุญญากรแก้วคำฟูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตซักประวัติคุณแม่หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเกศินีศิลแก้วค่ะ
ค่ะคุณแม่อายุเท่าไหร่คะตอนนี้
27 ปีค่ะ
27 ปีนะคะ คุณแม่มีอาชีพอะไรคะ
รับจ้างทั่วไปค่ะ
รับจ้างทั่วไปเนาะคุณแม่มีประวัติแพ้ยาอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะแล้วก็คุณแม่มีประวัติความเจ็บป่วยในครอบครัวไหมคะ อย่างเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูง โรคหัวใจไทรอยด์โรคโลหิตจางมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะคุณแม่เคยมีประวัติคลอดก่อนกำหนดไหมคะ
เคยมีค่ะ เคยมีก่อนที่จะตั้งครรภ์คนนี้ค่ะ
ก่อนจะตั้งครรภ์คนนี้เนาะคะ เคยมีครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตตรวจเล็บคุณแม่หน่อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรบกวนอยากให้คุณแม่ช่วยดูแลความสะอาดเล็บนิดหน่อยนะคะโดยการตัดเล็บมือเนาะค่ะครั้งนี้คุณแม่นะคะมาฝากครรภ์ตามนัดที่ ANC เป็นครั้งที่ 5 แล้วนะคะ ไม่ทราบว่าคุณแม่มีภาวะที่ไม่สุขสบายอะไรไหมคะ
มีค่ะ มีเป็นตะคริวที่ขาค่ะ แล้วก็เท้าสองข้างบวมค่ะ แล้วก็เลือดดำขอดพองค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวจะให้คำแนะนำคุณแม่ไปนะคะ ก็คือการเป็นตะคริวที่ขาเนาะคุณแม่ต้องรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะคะ แล้วก็ไม่ควรนวดคลึงเนาะจะทำให้เกิดอาการปวดได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตะคริวที่น่องเนี่ยแก้ด้วยการเหยียดขาตรงนะคะ แล้วก็ช่วงที่กล้ามเนื้อหดเกร็งมากๆนะคะ ให้ประคบด้วยน้ำอุ่นจัดๆเนาะนะคะ แล้วก็เมื่อมีอาการปวดกล้ามเนื้อให้ประคบเย็นนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการนั่งไขว่ห้างหรือว่ายืนนานๆนะคะ แล้วก็ในส่วนที่เป็นเส้นเลือดดำขอดพองนะคะ อยากจะให้คุณแม่หลีกเลี่ยงการนั่งแล้วก็ยืนนานๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนให้คุณแม่เปลี่ยนท่าบ่อยๆเนาะนะคะ บริหารขาและข้อเท้านะคะ แล้วก็นอนยกสูง 45 องศาเนาะ นาน 5-10 นาทีนะคะ งดการใช้เครื่องรัดส่วนต่างๆนะคะ โดยเฉพาะหน้าท้องนะคะ แล้วก็ส่วนอาการปวดปลายเท้าเนาะปลายเท้าบวมนะคะ ของคุณแม่เนาะหลีกเลี่ยงการยืนหรือนั่งท่าเดียวนานๆนะคะ แล้วก็นอนยกปลายเท้าให้สูงกว่าสะโพกนะคะ แล้วก็นอนตะแคงบริหารกล้ามเนื้อบริเวณขาและเท้าเนาะเพื่อที่จะช่วยในการไหลเวียนเลือดได้ดีนะคะอยากจะถามคุณแม่ว่าไม่ทราบว่าคุณแม่จะคลอดน้องที่ไหนดีคะ
ค่ะ ว่าจะไปคลอดที่ประเทศพม่าค่ะ
อ๋อ นะคะจริงๆแล้วอยากจะแนะนำคุณแม่เนาะนะคะ จริงๆเป็นไปได้อยากจะให้คลอดที่นี่มากกว่านะคะ เพราะว่าไม่อยากให้เดินทางไกลเนาะนะคะ ก็อยากจะแนะนำคุณแม่ในการเดินทางนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางไกลนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีความสูง 12,000 ฟุตนะคะ แล้วก็ใช้เข็มขัดอย่างถูกวิธีนะคะ หากว่าจำเป็นต้องไปไหนจริงๆนะคะ แต่ทางที่ดีอยากจะให้คลอดที่นี่มากกว่านะคะ
อืม
ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงให้คุณแม่ลองไปคิดดูอีกทีแล้วกันว่าจะคลอดน้องที่ไหนเนาะนะคะ ถ้าอยากเปลี่ยนใจอยากจะคลอดที่นี่ก็สามารถคลอดที่นี่ได้เลยนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ก็จะซักประวัติคุณแม่เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ